ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองหาเกมขุดสามารถขุดได้ทุกวันครับ ขุดไปเรื่อยๆ ขุด 24 ชั่วโมงโดยที่เขาไม่พักเลย ก็ต้องเกมนี้เลยกับ Evergem เกมขุดที่หุ่นยนต์เนี่ยขุดทั้งวันไม่รู้จักเหนื่อย เพราะว่ามันเป็นภาพอะเนาะภาพคาบขุดนะหุ่นยนต์มันก็ขุดไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตัวเกมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยครับ เริ่มแรกเนี่ยก็คือการถอนเงินครับไม่มีขีดจำกัดหรือขั้นต่ำในการถอนเลยนะ เรียกว่าเป็นอะไรที่มีความยืดหยุ่นสูงมากเลยในการถอน แล้วก็ในส่วนของระดับนะครับ การเก็บเกี่ยวเนี่ยระดับที่1ครับทุกๆ 5 นาที เพื่อกดรอบนะครับในการเก็บหมายความว่าเลเวลนะมันจะมีเรื่องของเลเวลอยู่การเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ 5 นาที แล้วก็มีเรื่องของโปรแกรมอ้างสิทธิ์นะครับ 20% ประกอบไปด้วย 10 นะครับระดับที่ 1 7 นะครับระดับที่ 2 แล้วก็ 3% ในระดับที่ 1 นะ ส่วนการอัปเดตนะครับในแผนงานเนี่ยเราก็สามารถคลิกนะครับเพื่อไปดูตัวเว็บไซต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึง อ่ะต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นตำนานนะ อันนี้เป็นการเล่าเรื่องในส่วนของประวัตินะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมั้ง แต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเล่าถึงตัวละครต่างๆนะครับของตัว Evergem นะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยได้ประจนภัยในหลุมดำต่างๆนะครับตืดๆหลังจากที่เข้าไปนะมันก็เกิดผลนู่นนี่นั่นไปเจอคลังแสงนะครับหรือว่าไปเจอแร่ยูเรเนียมพิเศษนะครับที่เป็นแร่แห่งชีวิต ซึ่งเขานะครับก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆครับจนหุ่นยนต์ตัวนี้ครับไปค้นพบว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยคือหุ่นขุดครับ จากนั้นนะครับเขาก็เลยทำการเริ่มนะครับที่จะขุดจากเกม Play to Earn เนี่ยก็เลยมันมีข้อแตกต่างยังไง เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟังนะครับก็คือเกมนี้เนี่ย จะเน้นรับในส่วนของโทเค็นครับ โดยการใช้ NFT ครับเป็นการปักหลักหรือว่า staking ซึ่งตัว NFT เนี่ยมันก็มีวันหมดอายุด้วยนะ มีการคำนวณวันหมดอายุ ในการซื้อเนี่ยเราก็จะมีกำไรส่วนหนึ่งมีส่วนทุนแล้วก็ส่วนกำไร ก็ขึ้นอยู่กับแรงที่เราเนี่ยได้รับมานะครับ ในส่วนของ AirDrop นะ AirDrop เนี่ยก็คือหมดไปแล้วนะ อันนี้เสียดายมากเลย ใครที่ได้ AirDrop ก็จะได้ตัว พั่วระดับ 1 หรือเลเวล1เนี่ยฟรีเลย อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมอ้างสิทธิ์ โบนัสรางวัลครับ ในส่วนของโบนัสรางวัลเนี่ยก็มีด้วยนะ สามารถมาอ่านได้ครับในการแชร์รางวัลต่างๆนะครับ ระบบการเล่นทั่วไปครับก็คือเป็นการ ฝาก แล้วก็เอา staking เราก็จะได้รับมานะครับ มันจะมีเรื่องของดอกไม้แห่งชีวิตต่างๆ ด้วยที่เราสามารถเก็บเกี่ยว ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูตัวเกมเนี่ยก็จะเห็นภาพกว่านะ ในส่วนของ White Paper เนี่ยสามารถมาอ่านได้เพิ่มเติมนะครับ จากตัวเกมที่เราอยากศึกษาเพิ่มเติมนะ ในส่วนของโทเค็นเนี่ยก็จะมีการแบ่งส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งราคาเสนอขายจะอยู่ที่ 0.01 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือราคาเริ่มต้น แล้วก็โทเค็นเนี่ยจะถูก list ที่ PancakeSwap สามารถเช็ค จริงๆก็มีการกดไว้อยู่แล้วเนาะนี่ ตัวเหรียญเนี่ยถ้า 1 เหรียญเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 0.2 นะครับดอลลาร์ ในส่วนของราคานี้ครับถ้าเราขุดได้วันละเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถมาคำนวณตรงนี้ได้เดี๋ยวแอดจะคำนวณให้อย่างละเอียดเลยนะครับ โอเค ก็จะมีเรื่องของตำนานนู่นนี่นั่นการเล่นโอเคมี PP เพิ่มต้นนะครับปลดปล่อยเมืองนู่นนี่นั่นตึ๊ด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  ระบบเศรษฐกิจ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะมีการสะสมนะครับการซื้อตัวเหรียญเนี่ยแล้วก็เอาตัวเหรียญเนี่ยมาทำการซื้อในส่วนของ NFT หรือว่าจะมาทำการ burn นะในการ staking ต่างๆแล้วก็มีการต่อสู้มี PP เดี๋ยวจะมีโหมดการเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับมีการปักหลักการทำฟาร์มผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่น เพิ่มเติมก็สามารถที่จะ เล่นนะครับเพิ่มเติมได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเกมกันเลยดีกว่าครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยเริ่มต้นจริงๆอ่ะมันฟรีได้นะแต่ว่าพอดีว่ามันสิ้นสุดแล้วก็เลยอดไปนะครับสำหรับใครนะครับที่มาสุดท้ายเนี่ยก็มาซื้อได้นะเริ่มต้นเนี่ยก็ให้เราทำการเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ ในการเชื่อมต่อกระเป๋าเนี่ยเราสามารถใช้ตัว MetaMask เนี่ยเชื่อมต่อกระเป๋ากันได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับดอกไม้แห่งชีวิตหรือ NFT ที่หายากเนี่ยรอเราอยู่ครับมันอาจจะเลือกคุณนะครับยิ่งระดับพั่วของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเรามีโอกาสที่จะได้รับ NFT ด้วยนะ เราก็สามารถที่จะ ทำการขุดนะครับรางวัลเนี่ยเรามีการลุ้นนะครับรับในส่วนของตัว NFT ด้วยนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยก่อนที่เราจะเล่นตัวเกมนะครับเราต้องมาดูความน่าเชื่อถือของตัวเว็บไซต์กันก่อนนะ ก็เริ่มจากการที่เขาเนี่ยมีการ add เหรียญนะครับลงในส่วนของ Pancake Swap ในส่วนนี้เนี่ยก็เพิ่มความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการลงโฆษณานะครับในเว็บนี้เลย แอปนี้เนี่ยเอาไว้ดูในส่วนของ pool แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่าเฮ้ยตัวเกมเนี่ยมี rank ยังไงครับก็คือแอป Pada นะ เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าการเข้าออกใน 7 วันเป็นยังไงเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่ 1 นะเห็นไหมหรือมาดูที่ตัว พูคอยก็ได้นะตัวน้องขี้ของเรา <laughs> สุดน่ารัก ตอนนี้ใน pool นะครับจะมีทั้งหมด 110,000 นะครับ pool โอ้โหแม่เจ้า Market Cap 1 ล้านโอ้โห supply มี 6 ล้านก็เรียกว่าตัวเหรียญเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับก็ขึ้นมาสูงใช้ได้เลย 0.6 ตอนนี้เนี่ยก็ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะมีการเข้าออกมีการซื้อเข้า ซื้อเข้าซื้อออกครับมีคนลงทุนถึง500เหรียญเลย ต้องบอกว่าทำไมตัวเกมเนี่ยมันถึงรักษา pool ได้เยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกนะว่า ตัวเกมเนี่ยมีการเช็ค balance นะครับที่ดีมากๆเลยทำไมเสียเป็นอย่างนี้ล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่าไปดู balance ตรงนี้นะครับมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะอ่ะเริ่มต้นนะครับเราจะต้องซื้อตัวพั่วก่อนตัวพั่วฟรีเนี่ยไม่สามารถซื้อได้แล้วเนื่องจากหมดไปแล้วนะครับโอ้โหเสียใจมากเลย อยากได้อะแต่ไม่ได้แล้วอะครับ ก็มา play เกมแล้วกันอะเราเห็นหุ่นยนต์ขุดเนี่ยก็น่าสงสารเขาอยู่นะ เริ่มแรกนะครับทำยังไงเราต้องมาดูค่า EXP กันก่อนนะ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากเลย และเราสามารถเพิ่มเลเวลขึ้นไปได้หลากหลายช่องทางครับเลเวลเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราอัพเลเวลสูงขึ้นครับ เราสามารถเก็บตัวโทเค็นได้มากยิ่งขึ้นทำให้ตัวเกมนี้เนี่ยมีแรงสมดุลครับ ในการที่เราเนี่ยจะต้องซื้อเหรียญมาเพื่อ burn ในส่วนของเลเวลทิ้งนั่นเองในส่วนของ EXP เนี่ยเราสามารถได้รับนะครับจากการเพิ่มโดยการล็อกอินนะครับครบ 7 วัน ก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่ 2 ครับ ก็คือเราสามารถทำการเพิ่มโดยการ swap ครับ swap ก็คือใช้เหรียญเนี่ยโทเค็นเราสามารถเติมโทเค็นเข้ามาโดยการ add นะครับ ก็จะมาเพิ่มจากตรงนี้ก็คือ deposit เข้ามา แล้วก็ withdraw ถอนตรงนี้มีค่า fee อยู่แค่ 0.3 นะครับ ก็จะให้คุ้มเนี่ย <laughs> ขุดให้ได้สักประมาณ 20 ถึง 30 ก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบโอ้โหขุดได้แป๊บเดียวแม่งถอนเลย อันนี้ไม่คุ้มนะ บอกไว้ก่อนนะอ่ะก็คือการอัพเลเวลนะครับ ถามว่ามีคนขุดเยอะๆแล้วทุบเลยไหมมีครับนี่ครับ ก็ขุดได้นิดเดียวก็ถอนเลยก็มีเหมือนกัน แล้วก็ซื้อหนักๆมีไหมมีเหมือนกันครับ ก็ต้องบอกครับว่า pool เนี่ยมีเป็นแสนเลยนะ ทำไปเล่นไปก็น่าจะอยู่ยาวๆนะครับ ROI ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของเหรียญที่เพิ่มขึ้นและลดลงนะ การขุดนะครับต่อวันเนี่ยจะคิดอยู่ที่ rate บอกอยู่เลยนะ ก็คือ 5 เหรียญนะครับต่อวันต่อการขุดของเลเวล2ครับ ถ้าเรานับ 5 นะครับ ก็เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาได้เลยครับ 50 15 20 ครับ 20 20 เราจะได้รายได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น USDT ก่อนนะ ก็เอามาคำนวณกันลิ้นพันเลย ก็คำนวณอยู่ที่ 20 จะได้วันละ 5 เหรียญ แต่ว่านี้ตกละ ก็เฉลี่ยวันละ 5 เหรียญครับ 5 เหรียญเนี่ย ROI จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าวันไม่เกินนี้ แต่เราคำนวณเผื่อคือเหลือเผื่อขาดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 30 วันละกัน หรือประมาณ 25 วันก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราอยากเลเวล3เนี่ยทำยังไงครับ เราจะต้องทำการอัพนะครับเลเวล3ก่อนนี่มันบอกอยู่ครับ for level 3 คือใช้อยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็รวมแล้วเนี่ยเราจะเสียที่ 1,900 เหรียญครับ 1,900 เหรียญเป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาคำนวณกัน 1,900 เหรียญเนี่ยจะลงทุนอยู่ที่ 500 เหรียญครับ ก็มีคนลงอยู่นะนี่ 1,800 ก็มีบางคนลง จะลงมากลงน้อยเนี่ยแล้วแต่เลยครับ จะลงแค่ 90 เหรียญก็ได้ ซึ่งเราสามารถเติมได้เต็มสุดเนี่ยอยู่ที่ 6 อันนะครับ 2 4 6 6 สล็อตเนี่ยก็จะเต็มแล้ว แล้ววันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 60 วัน อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 58 วัน อยู่ที่ 56 วัน สามารถดูวันตรงข้างล่างนี้ได้เลยนะ ซึ่งการขุดเนี่ยก็จะมีแรงขุดบอกอยู่ครับ ลงเหรียญ 90 จะอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ 24 เหรียญครับ การลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 24 เหรียญ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้อยู่ที่ 6 พั่วเอา 90 คูณด้วย 6 จะตกอยู่ที่ 500 540 จะลงทุนอยู่ที่ประมาณ 150 เหรียญตีไป 150 เหรียญ ได้วันละเท่าไหร่ครับ 5 คูณด้วย 6 ครับ 5 คูณด้วย 6 30 เหรียญต่อวัน 30 เหรียญต่อวัน ก็จะตกวันละ 8 นะครับ วันละ 8 8 คูณด้วย 30 240 ถ้าเราลงไปทั้งหมด6 พั่วมันอยู่ที่ประมาณ 6 พั่วเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 240เอ้ยไม่ใช่ดิ อยู่ที่ 450 เอ้ย150 ไม่ใช่ 450 150 150 เหรียญนะครับ 150 เหรียญเอามาหารด้วย 8 จะตกอยู่ที่ 18 วัน แต่เราตีเผื่อเหรียญเนี่ยมันโดนทุบ ก็ตีสัก 20 ถึง 25 วันนะ ไม่เกินนี้ แต่ว่าถ้าลงต้นเกมเนี่ยเราน่าจะได้เร็วเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเหรียญมันมูลขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะทำให้เราคืนทุนเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนการเคลมเนี่ยก็กดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ารอให้มันสัก เยอะๆหน่อยละกันนะ มันมีถึง 300 เลยก็อาจจะรอสัก100กว่าๆ200 แล้วก็ค่อยถอนก็ได้นะครับ ในส่วนเลเวลนะครับ เราสามารถรอก็ได้นะครับ แต่เกิดใครรอไม่ไหวก็เติมเปิดโปรไปเลยนะ ความคุ้มค่านะครับ ก็อย่าลืมเอาการเปิดนะ ก็คือ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 90 เอ้ย900 บวกด้วย 1,000 เนี่ยมันบอกอยู่ครับ เป็น 1,900 เนี่ย แล้วก็มาคำนวณ แล้วก็เอามาหารด้วยวันนะครับ ว่าเราเนี่ยคุ้มหรือเปล่า เพราะว่ามันได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่51 นะ 51.7 ประมาณสัก14 14 มันจะคุ้มไหมเนี่ย เพราะว่ามันคูณด้วย 53 คุ้มนะ แต่ว่า ระยะยาวนะครับ ก็คือเราต้องลงให้คุ้มครับ ก็คือเราต้องลงอันนี้1ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องลงอันนี้ให้เต็ม คือเราต้องลงเต็มเอาง่ายๆเลเวล3มาปุ๊บ ต้องจัดเต็มอ่ะ มันถึงจะคุ้มอ่ะ คือเราลงเลเวลไหนเนี่ย เราต้องลงพั่วเนี่ยให้เต็มเลย มันถึงจะคุ้มนะ เพราะว่าเลเวล2ปุ๊บเราสามารถลงเลเวล2ได้เต็มเลย ตัวเกมนี้ครับ โดยรวมแล้วเนี่ยแอดก็มองว่าน่าเชื่อถือแล้วก็มีทุนในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ dev ใครที่สนใจนะครับ และอยากจะลองลงทุนก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ แล้วก็คำนวณเอานะครับว่าเราต้องการลงทุนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถจัดได้ตามงบประมาณที่เรามีเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอฝากไว้ก่อนนะ